กราบ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบ นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
องค์ใดพระสัมพุทธ
สุวิสู ทสันดาน ตันมูลกิเลสมารบ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดารชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สู่เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นจะพิทจักรสุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศีลกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาคนั้นนิรันดร
กราบ สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตะโพวิญโญหีติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาทรดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องสัสสันดาน สว่างกระจ่างใจมนทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึ่งยนต์ และก้าวกับทั้งนฤพานสมยาโลกอุดรพิสดารอันลึกโอฬารพิสุทธิพิเศษสุขใส อีกทางต้นทางคันไล นามคณะคันไทย ปฏิบัติปริยะเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
กราบ สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
สงฆ์ในสาวกศาสดา
รักปฏิบัติมาแด่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสกบรรลุทางที่อัน ระงับระดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปองบ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลไก และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์อเนกนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พัสราพกทรงคุณา นุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชทุนข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไสจงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
กราบ พาหุง
สหัสสหพินิมมิตสาวุทันตังคีเมขรัง อุทิตโคราชเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชัยสิทธินิจจัง
ปางเหนือพระองค์ ปรมพุทธ
ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ขุนมารสหัสสภาหุภาวิชาวิชิตขลัง ขีเคียริเมคาลาปะทังคาชาเฮียมกระเฮิมหานแสงเสกสาราพุทธประดิษฐ์กาลคีจะร้อนราน รวมพลพระหนพายุหาปาน พ สมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปราพหุนพายุหามา รามาเรืองมาลายสูนด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมลและไพบูลย์ทานาทิธรรมมาวิธิกุลชนะนอมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวัจนา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพลสยามชัยสิทธิทุกลาน ถึงแม้จะมีอริวิเศษพระเดชะเทียมมานขอใจผจญพิชิตพลานอาริแมนมุนินทร
กราบ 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 กราบ